ท่านชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งหนังสือถึงนางพรพิศ เพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และส่งหนังสือถึงนายสาธิตประเสริฐศักดิ์ ประธานคณะกรรมการตรวจการจ้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ซึ่ง เนื้อหาในหนังสือนั้น ก็คือจากกรณีที่ นางพรพิศ เพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ให้ข่าวต่อสื่อมวลชนว่าการสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่แห่งนี้นั้นได้มีการส่งมอบแล้วเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าในขณะนี้ ยังไม่แล้วเสร็จแต่อย่างใด โดยที่ ในวัน กำหนดที่ถือว่างานก่อสร้างแล้วเสร็จนั้นเป็นวันสำคัญต่อการคิดคำนวณค่าปรับต่อผู้รับจ้างก่อสร้าง จึงต้องมีความชัดเจนว่า ปัจจุบันการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแล้วเสร็จแล้วหรือไม่ และปัจจุบันถ้ายังไม่แล้วเสร็จ การก่อสร้างอาคารรัฐสภาใหม่แห่งนี้นั้นจะเสร็จในวันใด ซึ่งจากวันที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคือนางพรพิศ เพชรเจริญ ได้ให้ข่าวต่อสื่อมวลชน จนถึงปัจจุบันเป็นเวลามากกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ค่าใช้ค่าใช้จ่าย ในการก่อสร้างอาคารรัฐสภา มาจากงบประมาณแผ่นดิน ที่มาจากภาษีอากรของประชาชนทั้งประเทศ ข้อมูลจากการก่อสร้างอาคารรัฐสภาทั้งหมด รวมถึงระยะเวลาเสร็จสิ้นของการก่อสร้างอาคารรัฐสภา จึงควรต้องเปิดเผยต่อประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของงบประมาณของการก่อสร้างอาคารรัฐสภาดังกล่าว เพราะจะมีผลต่อการ คำนวณค่าปรับต่อผู้รับจ้างอาคารรัฐสภาซึ่งต้องนำส่งกระทรวงการคลังและมีผลต่อการนับระยะเวลาการรับประกันผลตามสัญญาข้อ สามสิบห้า อีกด้วย และนับถึงวันนี้ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ส่งหนังสือเรียกค่าปรับ ไปยังผู้รับจ้างนับแต่วันผิดสัญญาคือวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันละ สิบสองล้านสองแสนแปดหมื่น บาทแล้วหรือยัง จนถึงวันที่เท่าไหร่ สำนักงานเลขาธิการ
พักก่อนก็ได้พี่พักก่อนอายพักก่อนก็ได้แต่ว่าคือพี่ลำคอไอเมื่อกี้
โอเค
ก็พักก่อนอ่านก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอง เองไว้เอง นี่เห็นในตู้พอดี แล้วพี่ฟ้องมา
ครับ
อ่า
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ส่งหนังสือเรียกค่าปรับไปยังผู้รับจ้าง เป็นเงินเท่าไหร่ เพราะหากนับตามความเป็นจริงนับถึงวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้รับจ้างผิดสัญญารวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วัน สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรต้องเรียกค่าปรับจากผู้รับจ้างเป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย สามล้านสี่แสนบาทถ้วน หนึ่งพันเก้าร้อยสามล้านสี่แสนบาทถ้วนนี่ครับ เป็นเงินที่ ควรจะต้องเรียกค่าปรับจากบริษัทผู้รับเหมาเพื่อนำส่งกระทรวงการคลังต่อไป ผมจึงได้มาส่งหนังสือถึงท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อโปรดมีบัญชาไปยังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ให้ตอบคำถามต่อสาธารณชน ว่าณบัดนี้ การก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ได้มีการส่งมอบเสร็จสิ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ เพราะ ข้อมูลดังกล่าวในเรื่องข้างต้นนี้เป็นผลประโยชน์ของสาธารณะ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเฉพาะรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรหรือสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นข้อมูลที่ยังไม่มีความชัดเจนและไม่เปิดเผยอย่างโปร่งใส อีกทั้งไม่ได้มีคำตอบอย่างชัดเจนจากผู้รับผิดชอบจากนางพรพิศเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแต่อย่างใด ผมจึงกราบเรียนมายังท่านประธานชวนหลีกภัย เพื่อโปรดส่ง หนังสือนี้สั่งการมายังผู้รับผิดชอบ แจ้งถึงกำหนด